Good morning ค่ะ จากงานวิจัยของ Northwestern America บอกว่า 10% ของการดื่มกาแฟใส่ในแก้วนี้แล้วนะคะ กาแฟจะทำให้สามารถต้านโควิดไปได้ค่ะ วันนี้เรามาดื่มกาแฟกันค่ะ แต่วันนี้จะดื่มกาแฟแล้วก็ผสมกับโกโก้ด้วยค่ะ สองสิ่งนี้ทำให้สารอาหารในโกโก้มีเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนเนี่ยจะทำให้ในระบบร่างกายเราไปซ่อมเซลล์ส่วนที่สึกหรอนะคะ ให้ดีขึ้น วันนี้ตอบโจทย์กับสภาวะที่กำลังเป็นอยู่ปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถ้าร่างกายเราเสื่อมโทรมมากออกไปข้างนอกไม่มีอะไรมาต้าน สามารถที่จะเจ็บป่วยได้แบบรวดเร็ว วันนี้เรามีตัวช่วยค่ะ มาสร้างภูมิคุ้มกันกันเลยนะคะ เบต้ากลูแคนในโกโก้ และก็อีกสารอาหารอีกหลายๆตัวค่ะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ ฝนตกโปรยๆ แล้วก็ดื่มกาแฟกับโกโก้ค่ะ ผสมกันเพื่อที่จะได้สารอาหาร 33 ชนิด มาดื่มด้วยกันนะคะ วันนี้จำเป็นค่ะ คุณมีเงินแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้ ถ้าเกิดร่างกายคุณไม่แข็งแรง และไม่สามารถที่จะต้านสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นได้ค่ะ วันนี้ตอบโจทย์ให้กับครูติ่งค่ะ ดื่มดีมีประโยชน์ ดื่มทุกเช้า เสริมภูมิคุ้มกันได้ค่ะ หอมมากค่ะ ชนแก้วนะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน ดูบรรยากาศรอบนอกนะคะ นี่คือฝนกำลังลงโปรยๆ แต่วันนี้เราก็ใส่ใจให้กับร่างกาย เบต้ากลูแคน แล้วก็สารอาหารถั่งเช่าแปะก๊วยเกากี้ที่อยู่ในกาแฟจะทำให้ระบบร่างกายเราดีขึ้นค่ะ ใส่ใจกันนะคะ ใส่ใจกันดูแลตัวเองด้วยนะคะ ในยุคโควิดค่ะ